บทเรียนชีวิต เด็กชายวัยสิบขวบ ชื่อนาบุญ เขาอาศัยอยู่กับครอบครัวในหมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางขุนเขาที่เขียวขจี บ้านหลังเล็กๆ มุงไปด้วยหญ้าคา ภายในบ้านนั้นมีเพียงสองห้องนอนเล็กๆ แบ่งกันระหว่างพ่อแม่ลูก วิถีชีวิตของครอบครัวเขานั้นเรียบง่าย อาศัยพึ่งพาธรรมชาติ พ่อสอนนาบุญให้รู้จักการทำนา ปลูกผักเลี้ยงสัตว์ แม่สอนให้รู้จักการทอผ้า ทำอาหาร นาบุญเติบโตมาพร้อมกับเสียงนกร้อง เสียงไก่ขัน สายลมเย็นๆ ที่พัดมาจากขุนเขา และสายน้ำใสเย็นจากลำธารหลังบ้าน เช้าวันหนึ่งนาบุญตื่นขึ้นมาพร้อมกับแสงแดดอ่อนๆ ที่สาดส่องเข้ามาภายในบ้าน อากาศสดชื่นยามเช้าโชยมาแตะใบหน้า เขาลุกขึ้นจากที่นอน มองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นดวงอาทิตย์ยามเช้ากำลังพ้นบนยอดเขา ท้องฟ้าสีครามดูสดใส นาบุญรีบแต่งตัวแล้วออกไปช่วยพ่อแม่ทำงาน วันนี้นาบุญไปช่วยแม่ที่ตลาดนะลูก แม่พูดด้วยรอยยิ้ม นาบุญดีใจมาก เขาชอบไปตลาดกับแม่เสมอ ตลาดที่นี่เต็มไปด้วยผู้คน พ่อค้าแม่ค้าต่างนำสินค้าของตัวเองมาขาย ของกินของใช้ของฝากมีให้เลือกมากมาย ตลาดวันนี้ดูคึกคักเป็นพิเศษ ผู้คนจากหมู่บ้านใกล้เคียงต่างหลั่งไหลเข้ามาจับจ่ายซื้อของ เสียงเจี๊ยวจ๊าวของพ่อค้าแม่ค้าดังแข่งกันกับเสียงหัวเราะของเด็กๆ กลิ่นหอมของอาหารลอยอบอวล ผสมกลมกลืนกับกลิ่นเครื่องหอมและดอกไม้สด แม่ใช้ผ้าปูพื้น จากนั้นนำผักสดนานาชนิดที่ปลูกเองจากสวนหลังบ้าน ออกจากตะกร้ามาวางและจัดร้านให้สวยงาม วันนี้มีทั้งผักบุ้ง ผักกาดขาว มะเขือเทศ แตงกวา พริก และสมุนไพรต่างๆ สีเขียวของผักตัดกับสีสันสดใสของผ้าปู ดึงดูดสายตาของผู้คนที่เดินผ่านไปมา นาบุญนั่งข้างๆแม่ ช่วยจัดผักใส่ตะกร้า ดวงตาเขาดูเป็นประกาย ใบหน้าเปื้อนรอยยิ้ม เขาทักทายลูกค้าทุกคนด้วยความสุภาพ ผักสดๆจากสวนเลยนะครับ วันนี้มีมะเขือเทศลูกโตๆด้วยนะครับ ผักบุ้งของเรากรอบอร่อยมากเลยนะครับ น้ำเสียงใสซื่อและรอยยิ้มจริงใจของนาบุญ ทำให้หลายคนอดที่จะหยุดแวะซื้อไม่ได้ บางคนแวะมาพูดคุยถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ บางคนแวะมาชมนาบุญว่าเป็นเด็กดี ขยันขันแข็ง ช่วยพ่อแม่ทำงาน นาบุญโตขึ้นอยากเป็นอะไรจ๊ะ ป้าสมใจแม่ค้าขายปลาเค็มข้างแผง ถามขึ้น ผมอยากเป็นครูครับ นาบุญตอบ ผมอยากสอนหนังสือให้เด็กๆ ที่ไม่มีโอกาสได้เรียนครับ ป้าสมใจยิ้ม ป้าขอให้หนูสมหวังนะจ๊ะ ผักบุ้งโลเท่าไหร่จ๊ะหนู เสียงคุณยายคนหนึ่งเอ่ยถาม โลละยี่สิบบาทครับคุณยาย นาบุญรีบตอบ คุณยายหยิบผักบุ้งขึ้นมาดู ลดให้ยายหน่อยได้ไหม ยายมีเงินไม่พอจ้ะ นาบุญมองหน้าแม่ เพราะเขานั้นไม่กล้าตัดสินใจ แม่พยักหน้าเบาๆ แล้วนาบุญจึงพูดขึ้น ได้ครับคุณยาย เอาไปสิบห้าบาทก็พอครับ คุณยายยิ้ม ขอบใจนะจ๊ะ หนูเป็นเด็กดี ขอให้เจริญเจริญนะ นาบุญรู้สึกอิ่มเอมใจ แม้ว่าจะขายผักได้เงินไม่มาก แต่เขาก็มีความสุขที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น ดวงอาทิตย์เริ่มคล้ายคล้อยต่ำลง ผู้คนในตลาดจากที่หนาแน่น เริ่มบางตา แม่ของนาบุญเก็บข้าวของ เตรียมตัวกลับบ้าน นาบุญช่วยแม่ถือตะกร้าผัก เดินกลับพร้อมกับแม่ ระหว่างทางกลับบ้าน นาบุญเหลือบไปเห็นอะไรบางอย่าง คล้ายกับกระเป๋าใบเล็กๆ ตกอยู่ข้างทาง นาบุญรีบเก็บขึ้นมาและเปิดดู ภายในนั้นมีเงินจำนวนมาก และบัตรประชาชนหนึ่งใบ นาบุญรู้ว่าเงินจำนวนนี้สามารถช่วยเหลือครอบครัวของเขาได้มาก แต่เขาก็รู้ว่าเงินนี้ไม่ใช่ของเขา แม่ครับ ผมเจอกระเป๋าเงิน นาบุญรีบบอกแม่ แม่ของนาบุญเปิดกระเป๋าดู อุ๊ย เงินเยอะขนาดนี้ เจ้าของคงเดือดร้อนมาก เราต้องรีบเอาไปคืนเขานะลูก นาบุญพยักหน้า ครับแม่ นาบุญและแม่เดินกลับไปที่ตลาด ตามหาเจ้าของกระเป๋า จนกระทั่งพบชายคนหนึ่งกำลังเดินหาของอยู่ ใบหน้าเต็มไปด้วยความกังวล นาบุญจำได้ว่าชายคนนี้มาซื้อผักที่ร้านของเขาเมื่อตอนบ่าย คุณลุงทำอะไรหายหรือเปล่าครับ นาบุญถาม ลุงทำกระเป๋าเงินหายอ่ะ ในนั้นมีเงินเก็บของลุงทั้งหมดเลย ชายคนนั้นตอบน้ำเสียงสั่นเครือ ผมเจอกระเป๋าเงินใบหนึ่ง ไม่รู้ว่าใช่ของคุณลุงหรือเปล่า นาบุญพูดพร้อมกับยื่นกระเป๋าให้ ชายคนนั้นรีบเปิดกระเป๋าและหยิบบัตรประชาชนออกมาให้นาบุญดู ใช่แล้วใช่แล้ว นี่แหละกระเป๋าเงินของลุง เขาดีใจมาก ขอบคุณมากนะ หนูเป็นเด็กดีจริงๆ นาบุญยิ้ม ไม่เป็นไรครับคุณลุง ชายคนนั้นหยิบเงินจำนวนหนึ่งออกมายื่นให้กับนาบุญ ลุงอยากตอบแทนน้ำใจของหนูนะ นาบุญส่ายหน้า ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ได้ต้องการรางวัลอะไร ชายคนนั้นประทับใจในความซื่อสัตย์ของนาบุญมาก เขาถามชื่อและที่อยู่ของนาบุญ นาบุญบอกชื่อและที่อยู่ของเขาอย่างไม่ลังเล ชายคนนั้นยิ้ม ลุงจะไม่ลืมบุญคุณของหนูเลย นาบุญและแม่เดินกลับบ้านมาด้วยความภาคภูมิใจ แม้ว่าจะไม่ได้รับรางวัล แต่ความซื่อสัตย์และความมีน้ำใจของนาบุญ ก็ทำให้เขามีความสุขอย่างบอกไม่ถูก วันต่อมาหลังจากที่ช่วยแม่ขายของเสร็จ นาบุญก็เดินเล่นในตลาด เห็นเด็กๆหลายคนกำลังเล่นลูกข่างกัน เขาก็อยากจะเล่นด้วย แต่เขาไม่มีเงินซื้อของเล่น นาบุญเดินคอตกกลับไปหาแม่ เป็นอะไรไปจ้ะลูก แม่ถาม ผมอยากเล่นของเล่นแบบเด็กคนอื่นบ้างครับ นาบุญตอบ แม่ยิ้มให้กับลูกชาย เรามาเก็บเงินกันนะลูก เดี๋ยวแม่ช่วย นาบุญดีใจมาก เขากลับบ้านพร้อมกับความหวัง แต่แล้วโชคชะตาก็เล่นตลกกับครอบครัวของนาบุญ ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล นาข้าวเหี่ยวเฉา น้ำในลำธารเริ่มแห้งขอด ผลผลิตไม่เพียงพอ ข้าวสารและของใช้ในบ้านก็เริ่มร่อยหรอลง พ่อแม่ของนาบุญกังวลมาก เราจะทำยังไงดีอ่ะ พ่อถามแม่ด้วยความกังวล ไม่ต้องห่วงค่ะ แม่ตอบ เรายังมีผักในสวนเหลืออยู่ เอาไปขายที่ตลาดก็น่าจะพอใช้ รอฝนไปก่อน นาบุญอาสาไปช่วยแม่ขายผักที่ตลาดเช่นเคย ตลาดวันนี้ดูเงียบเหงา ผู้คนไม่ค่อยออกมาจับจ่ายใช้สอยเลย ต่างคนก็ต่างประหยัดเงินเพราะความยากลำบากและแห้งแล้ง นาบุญพยายามขายผักอย่างขยันขันแข็ง แต่ทั้งวันก็ขายได้เพียงเล็กน้อย เขารู้สึกท้อแท้ในหัวใจ ทำไมวันนี้ถึงขายของไม่ได้เลยนะ เขารำพึงกับตัวเอง ทันใดนั้นเด็กชายคนหนึ่งก็เดินมาหาเขา ผักนี้ขายเท่าไหร่นะ เด็กชายคนนั้นถาม กิโลละยี่สิบบาทครับ นาบุญตอบด้วยรอยยิ้ม แพงจัง เด็กชายคนนั้นพูด ข้ามีเงินแค่สิบบาทเอง นาบุญมองดูเด็กชายคนนั้น เด็กชายคนนั้นดูยากจน เนื้อตัวและเสื้อผ้าดูสกปรก แต่นาบุญก็เห็นแววตาที่หิวโหยของเขา เอาไปเถอะ เราลดให้สิบบาทก็ได้ เด็กชายคนนั้นดีใจมาก เขารับผักจากนาบุญแล้วรีบวิ่งหนีไป นาบุญรู้สึกดีใจที่ได้ช่วยเหลือเด็กชายคนนั้น แม้ว่าในใจจะรู้สึกเสียดายเงินก็ตาม นาบุญนั่งมองดูผู้คนที่เดินผ่านไปมา หลายคนดูยากจน อดมื้อกินมื้อ เขานึกถึงคำสอนของพ่อ การทำงานหนักและมีความซื่อสัตย์จะนำความสุขและความเจริญมาสู่เรานะลูก นาบุญตัดสินใจ เขาจะสู้ต่อไป เขาจะช่วยเหลือพ่อแม่ และผู้คนที่ยากลำบาก วันต่อมา นาบุญไปหาหลวงตาที่วัด หลวงตาครับ ผมอยากช่วยเหลือคนอื่น แต่ผมไม่มีเงินครับ นาบุญพูด การช่วยเหลือคนอื่นไม่จำเป็นต้องใช้เงินเสมอไปหรอก หลวงตาตอบ เราสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ด้วยแรงกาย ความรู้และความเมตตา นาบุญเข้าใจความหมายของหลวงตา ถ้าวันนี้ไม่ได้ไปไหน เอาข้าวแกงถุงที่หลวงตาได้จากบิณฑบาต มาไปแบ่งกับคนอื่นสิ หลวงตาได้มาเยอะเลยนะ นาบุญหยิบข้าวแกง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป นมกล่องมากมายใส่รถเข็น วันนี้นาบุญตั้งใจจะนำอาหารไปแจกจ่ายให้กับคนยากไร้ในชุมชน เขาเข็นรถเข็นคู่ใจ บรรทุกถุงอาหารของแห้งต่างๆออกเดินทาง จุดหมายแรกของนาบุญ คือบริเวณใต้สะพาน ซึ่งเป็นที่พักพิงของคนไร้บ้าน นาบุญเห็นคนกลุ่มหนึ่ง บางคนก็นอนหลับ บางคนก็นั่งมองฟ้า ใบหน้าเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง นาบุญเดินเข้าไปทักทาย สวัสดีครับ ผมนำอาหารมาแจก คนไร้บ้านมองนาบุญด้วยความประหลาดใจ อาหารเหรอ ให้พวกเราเหรอ ครับ ผมนำอาหารมาแบ่งปัน หยิบได้เลยนะครับ นาบุญพูดพร้อมรอยยิ้ม คนไร้บ้านดีใจมาก พวกเขารับถุงอาหารจากนาบุญด้วยความขอบคุณ บางคนรีบทานอาหารทันที บางคนก็เก็บไว้ทานทีหลัง ขอบใจมากนะ หนุ่มน้อย ลุงคนหนึ่งพูด ลุงไม่ได้กินอะไรมาสองวันแล้ว ไม่เป็นไรครับลุง นาบุญรู้สึกอิ่มเอมใจที่ได้เห็นรอยยิ้มและแววตาแห่งความหวังของคนไร้บ้าน จากนั้นนาบุญก็เข็นรถไปตามถนน มองหาคนที่ต้องการความช่วยเหลือ เขาพบกับคุณยายคนหนึ่ง นั่งขอทานอยู่ข้างถนน เสื้อผ้าเก่าขาดไปหมด ใบหน้าซีดเซียว นาบุญเดินเข้าไปหาคุณยาย คุณยายครับ ทานข้าวหรือยังครับ คุณยายเงยหน้ามองนาบุญ ยังเลยจ้ะ ยายไม่มีเงินซื้อข้าวกินเลย นาบุญยื่นถุงอาหารให้กับคุณยาย ผมเอาข้าวมาฝากครับ คุณยายรับถุงอาหารด้วยมือที่สั่นเทา ขอบใจนะจ๊ะ หนูเป็นเด็กดี ขอให้เจริญเจริญนะ นาบุญยิ้ม ไม่เป็นไรครับ คุณยาย นาบุญเดินต่อไป เขาพบกับเด็กชายคนหนึ่งกำลังคุ้ยหาของกินในกองขยะ เสื้อผ้าขาดวิ่น เนื้อตัวมอมแมม นาบุญรู้สึกสงสารเด็กชายคนนั้นจับใจ เขาเดินเข้าไปหา น้อง กินข้าวหรือยังอ่ะ เด็กชายเงยหน้ามองนาบุญ ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดระแวง พี่มีขนมมาฝาก นาบุญพูดพร้อมกับยื่นขนมปังให้ เด็กชายรับขนมปังด้วยความลังเล ก่อนจะกัดกินอย่างเอร็ดอร่อย นาบุญยิ้ม เขารู้สึกดีใจที่ช่วยเหลือผู้อื่นแม้เพียงเล็กน้อยก็ตาม นาบุญเข็นรถกลับบ้านด้วยหัวใจที่เปี่ยมสุข เขาได้เรียนรู้ว่าการให้เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ การแบ่งปันทำให้เรามีความสุข และทำให้โลกน่าอยู่ยิ่งขึ้น นาบุญเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆน้อยๆ เขาช่วยเหลือพ่อแม่ทำงานบ้านทำสวน เขาแบ่งปันอาหารให้กับเพื่อนบ้านที่ยากจน เขาใช้เวลาว่างสอนหนังสือให้กับเด็กๆ ที่ไม่มีโอกาสได้เรียน นาบุญทำทุกอย่างด้วยความเต็มใจ วันหนึ่งเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น พ่อของนาบุญประสบอุบัติเหตุและเสียชีวิตลง แม่ของนาบุญเสียใจมากจนล้มป่วย นาบุญได้กลายเป็นเสาหลักของครอบครัวตั้งแต่อายุยังน้อย เขารับภาระดูแลแม่และทำงานทุกอย่างเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว เขาต้องออกจากโรงเรียนกลางคัน ความฝันที่อยากจะเป็นครูนั้นจบสิ้นแล้ว นาบุญทำงานหนักมาก เขาทำนาปลูกผักเลี้ยงสัตว์ เขาออกไปรับจ้างทำงานในหมู่บ้าน แม้ว่าชีวิตจะยากลำบาก แต่นาบุญก็ไม่เคยท้อแท้ เขาใช้ความขยันขันแข็งอดทนและเมตตา ต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆ เมื่อนาบุญโตขึ้น เขาได้กลายเป็นหนุ่มที่มีความอดทน ความสามารถ และเป็นที่รักของทุกคน เขายังคงใช้ชีวิตในชนบท ช่วยเหลือแม่ ดูแลผู้อื่น และสอนหนังสือให้กับเด็กๆ นาบุญกลายเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กๆในหมู่บ้าน เขาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า ความดีงามและความเมตตาสามารถเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ให้ดีขึ้นได้ และนี่คือเรื่องราวของนาบุญ เด็กชายที่กำพร้าพ่อ และเติบโตมาพร้อมกับความยากลำบาก แต่ด้วยหัวใจที่มุ่งมั่นและความเมตตา เขาสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆ และสร้างชีวิตที่ดีขึ้นได้